ตอนบ่ายเดินกลับบ้าน ทำอะไรไม่ได้เลย เพราะว่าดินแห้ง ไปดูข้าว เหี่ยวใบแดงใบไหม้หมดแล้ว ปีนี้จะทำนาได้ผลไหมน้อ ดูข้าวหยอดนาข้างๆ ตายเป็นแถวเลย ปีนี้ใครๆ ก็โดนภัยแล้งกันหมด ไม่ได้โดนแต่เรา อำเภอหนองบัวนี่สงสัยจะเป็นหมดทั้งอำเภอซะละมั้งดูแล้วอะ
เบิ่งนาข้าว นาข้าวอีหยังคือมีแต่หญ้ากอเบ้อเร่อเบ้อร่านี่ เบิ่งพี่น้อง ให้เขาเจ้ามาตัดหญ้า หญ้ามีแต่กอใหญ่ๆ ว่าเอาปุ๋ยคอกใส่นานี่ นางาม เหมือนมันบ่งามแต่ข้าวเด้อ มันหญ้ามันก็งาม เพิ่นเอาขี้งัวใส่ หญ้ามีแต่กอเบ้อเร่อเบ้อร่า ผักเบี้ยก็นึกว่าปลูกผักเอาโลด ย่างเข้าบ้านตอนบ่ายๆ ค่ะ แดดเที่ยงหัวเปี้ยงเลย แดดก็ได้
ว่าเขาบอกว่าเหยียบข้ามเลยว่าซั่น มันบ่มีที่ออกแม่
เขาเจ้าไปสอนกุ้งมาได้ปลาแก้ว ไปสอนกุ้งก็ได้ปลาแก้ว
เต็มกะมังเลย แบ่งหมู่ยายหลัดไปอะ
เหรอ ไปนำกันติ
บ่ <laughs> ไปสองคน
ไปสองคนก็ไอ้บันนะ
เออ
โอ้ คือสู้ตายคักแท้
เอา ลงสามเที่ย เอาขึ้นมาสามเที่ย มันบ่มีที่ลง ว่าเอียบ่กลับเที่ยเขาขวางเบิด
เออ คน
ฝากเป็นกำลังใจให้ยายแดงมีลูกสาวสวยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ